กริมจอ เนลเลียน แล้วก็อุนคิโอร่า สามตัวนี้เลือกใครดีนะครับ เออ ก็จะเข้าสู่ในช่วงของอรันคานะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ภาคอรันคานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีในส่วนของตัวอิจิมารุงินนะครับ มีในส่วนของตัวโทเซน มีในส่วนของตัวไอเซนนะครับ ที่แปรพักนะครับ ทุกตัวเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โทเซนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น skin นะ ถ้ามีมาเนี่ย ถ้าเป็นร่างอีกร่างหนึ่งอะนะครับ จะเป็น skin เนาะ เพราะว่าตอนที่เราได้สู้กับโทเซนอีกร่างหนึ่งอะ ที่เป็นชุดที่ทรยศแล้วอะ skill เหมือนกับในส่วนของตัวโทเซนร่างนี้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น skin เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวอิจิมารุงินนะครับ ก็จะมีชุดหัวหน้าหน่วยด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็น skin เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโทเซนก็น่าจะเป็น skin เนาะ โอเคนะครับ ทั้งสามตัวเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับการเปิดในส่วนของตัวภาคอรันคาเนาะ ตัวถัดไปนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นกริมจอนะ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นเห็นคนที่เอา spoil กันมาเนาะ ถามว่ากริมจอ แล้วก็อูคิวร่าใช่ไหมที่ผมพูด <laughs> แล้วก็เนลเลียนนะครับ สามตัวนี้เนี่ย แล้วสุ่มใครดีนะครับ มาเริ่มดูประวัติก่อนแล้วกันนะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ ต้องย้อนไปนี้ก่อน พวกอรันคาเนี่ยนะครับ ที่ไอเซนสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เขาจะมีหมายเลขเนาะ อ่า ถ้าอันดับนะครับ หมายเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ ก็จะเป็นเอสปาด้าเนาะ แล้วก็จะมีพวกเลขสองหลัก เลขสามหลัก ก็จะเป็นพวกอดีตเอสปาด้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า โอเคนะ หมายเลขหนึ่งนะครับ โคโยเต้สตาร์กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็นผู้โดดเดี่ยวนะครับ เออ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวปารากันนะครับ หมายเลขสองเนาะ ความแก่ชรานะครับ แล้วก็หมายเลขสามก็คือเทียฮาริเบล อันนี้จำไม่ได้ครับ <laughs> หมายเลขสี่คืออุนคิโอล่านะครับ หมายเลขห้าก็คือในส่วนของนอยโทล่านะครับ หมายเลขหกกริมจอนะครับ หมายเลขเจ็ด เอ่อ โซมาลีนะครับ หมายเลขแปดก็คือตัวของอพอลโลแกนนะครับ หมายเลขเก้านี่อารูนิโร่นะครับ หมายเลขสิบก็คือตัวของยามี่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดแค่สามตัวนะครับ ก็คือตัวของกริมจอก่อนแล้วกันนะครับ กริมจอเป็นเอสปาด้าหมายเลขหกนะครับ ก็ท่าปลดปล่อยก็คือจงเสียดเสียงแพนเทล่านะครับ <laughs> ผมเป็นตัวที่ผมแบบชอบที่สุดแล้วนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ โอเค กริมจอมีบทบาทสำคัญสำคัญหลายๆอย่างนะครับ ในอนิเมะเนาะ ก็มาบุกโลกมนุษย์ก็เจออิโกะครั้งแรกนะครับ ก็โดนเกสึกะเทนโชไปนะครับ แล้วก็ได้อิโนเอะรักษาแขนให้เนาะ แล้วก็ไปสู้กับอิจิโกะอีกครั้งหนึ่งนะ กริมจอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห ยอมทำทุกอย่างอะเพื่อให้ได้สู้กับอิจิโกะอะ ก็คือเอาอิโนะอุเอะเนี่ยเอาไปรักษาให้กับอิจิโกะเนาะ เออ จนอิจิโกะหายนะครับ ก็ ก็มาสู้กับตัวเองนะครับ เออ เป็นไง เหมือนคนดีไหม เออ นะครับ แล้วก็ยังอยู่ถึงสงครามเลือดพันปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอวยตัวเนี้ยเนี่ย รออีก รออีกร่างหนึ่งได้เลยครับ ตอนสงครามเลือดพันปีก็สู้กับในส่วนของตัวแอดคินนักเลอวานเนาะ ที่ช่วยกับอุราฮาร่า แล้วก็ในส่วนของตัวโยรุอิจินะครับ ตอนสงครามเลือดพันปีนะ อ่า ก็มีบทบาทสำคัญในการไม่สปอย <laughs> เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของตัวกิมจอนะครับ ก็จะเป็นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาน่าจะเป็นในส่วนของตัวอาจูกัสนะ เป็นเหมือนเสือขาวๆอ่ะ ตัวขาวๆเนาะ อ่ะ แล้วก็ได้รับพลังมานะครับ ก็มีได้แค่หมายเลขหกนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวอุคิวร่านะครับ อุคิวร่าเอสปาด้าหมายเลขสี่นะครับ จะแตกต่างจากกิมจอตอนที่ได้รับพลังนะ กิมจอเนี่ยเป็นขั้นอาจูกัสนะครับ ก็เหมือนกับแบบพวกสัตว์อะนะครับ เออ ก็จะมีรูปร่างใกล้เคียงกับสัตว์มากกว่านะครับ แล้วก็อุนคิวร่าเนี่ยจะใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับ เรียกว่าขั้นวัตโทเดนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตระกูลของเขาเนี่ยสามารถปลดปล่อยได้ถึงสองขั้นเลยนะ ตระกูลซิฟเฟอร์นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าน่าสงสารนะ แล้วก็จงรักภักดีมากๆนะครับ สำหรับในส่วนของตัวอุนคิวร่าเนาะ อุนคิวร่าเนี่ยไปลักพาตัวอิโนเอะมานะ แล้วก็ไอเซนเนี่ยสั่งว่าให้ดูแลอิโนเอะไว้ เขาก็ดูแลจนแบบวินาทีสุดท้ายอ่ะ เออ นะครับ ตัวของเขาเนี่ยมี skill แบบครบเครื่องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี พลังโจมตีที่แบบโหโหดมากๆนะครับ รวมถึงการรักษาที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับ เออ แล้วก็ชอบแอค <laughs> เออ ชอบแอคด้วยนะครับ อุนคิวร่านะครับ แล้วก็ อืม วันสุดท้ายของเขานะก็ไปดูเอาได้นะครับ ก็คือแบบช่วยอิโนเอะไว้แล้วแหละนะครับ สู้กับอิจิโกะร่างฮอนโลสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเนลเลียนนะครับ <laughs> เนลเลียนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นเอสปาด้าหมายเลขสามนะ แล้วก็โดนแผนร้ายของนอยโทล่าเนาะ ฉับเข้าไปครับที่หัว แล้วก็เลยกลายเป็นร่างเด็กนะครับ อ่ะ ตัวของเนลก็สามารถไปดูได้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะ เออ นะครับ แต่บทบาทก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็อยู่ในร่างเด็กมากกว่านะครับ แต่ว่าร่างโตนี่ก็คือแบบ อื้อหือ สุดยอดนะครับ สู้กับนอยโทล่าแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนสงครามเลือดพันปีก็ยังอยู่นะนะครับ ก็ยังอยู่นะ แล้วก็เข้าร่วมการต่อสู้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับในส่วนของตัวเนลเลียนนะครับ ถามว่าตัวไหนเก่งที่สุดนะครับ ในบรรดาสามตัวนี้นะ ผมมองว่าอุนคิวล่าภาษีดีที่สุดเลยนะครับ และในเกมแม่งก็แบบ โอ้โห ปวดหัวมากเวลาเจอนะครับ <laughs> เออ เวลาเราเจออุนคิวล่าหลายๆด่านนะครับ ถ้าเราแบบไม่ใช้ไอเซนนี่คือแบบ โอ้ ปวดหัว เออ บอกตรงๆก็คือแบบปวดหัวมาก ถ้า ถ้าแบบไม่มีไอเซนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ยืม เฮ้ย น่าจะใช้ตัวของเขาเองเปล่า เลเวลแปดสิบ ของผมก่อน อ๋อ ยืม ยืมตัวมานะ ถ้าเรามีตัวของเราเองอะ มันจะเก่งกว่านี้ แล้วก็จะดีกว่านี้นะ เพราะว่าของเรามันจะครบเครื่องกว่า แต่ว่าต้อง ซี หก นะ <laughs> เออ ต้อง ซี หก แล้วมันจะเก่งมากๆเลยนะครับ อ่ะ อุลคิโอร่าเป็นตัวที่ผมแบบ ก็ชอบนะครับ เพราะว่ามัน มัน ผมชอบ แต่ว่าผมชอบอีกร่างหนึ่งก็คือร่างปลดปล่อยขั้นที่สองแล้วนะครับ ถ้าเป็นร่างแรกเนี่ย อืม มันก็เก่งไหม ก็เก่งอยู่ แต่มันไม่ได้แบบ โอ้โฮ แบบโหดถึงขนาดนั้นน่ะ ผมชอบอีกร่างหนึ่งมากกว่านะครับ ยังไงเนี่ยผมก็จะต้องเก็บในส่วนของกิมจอก่อน กิมจอเนี่ยผมจะเอาให้มันเล่นได้เลยนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องปลดประมาณ ซี หนึ่ง ซี สอง เนาะ อืม แล้วถ้าหลังจากนี้มันมาเนี่ยเป็นอุลคิโอร่าหรือเนลเลียนเนี่ยจบเลย <laughs> จบจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่พอสุ่ม เออ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราอวยตัวละครตัวนั้นมากน้อยขนาดไหน หรือว่าตัวละครตัวนั้นมันเก่งขนาดไหน แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราโดนการันตีบ่อยๆก็ ก็จบเหมือนกันนะครับ สำหรับสายฟรีเนาะ คือผมอะซื้อใบสุ่มได้อีกนะ เนี่ย เก้าสิบหก ใบนะครับ ถ้าตีไปอะ สี่สิบ ใบการันตีเนาะ ผมก็เหลืออีก สี่สิบหก ใบนะครับ อะ สี่สิบหก ใบเนี่ย โอ้โฮ ถ้า ถ้ามันแบบว่า ถ้าผมเอาแค่กิมจอตัวเดียวเนี่ย แล้วผมไปเก็บตัวอื่นน่ะ ถามว่าเล่นได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะถ้าถามว่า อิจิมารุงินเนี่ย เราแบบ ซี ศูนย์ เนี่ย ถามว่าโอเคนะครับ มันเอามาเล่นคู่กับไอเซนได้นะครับ แต่การที่เราเนี่ยจะเอาไปเล่นคอมโบกับโทเซนอย่างเงี้ย โอ้โฮ มันต้องให้อิจิมารุงินเนี่ยยืนเป็นตัวหลักไง ถ้ายืนเป็นตัวหลักเนี่ย เราต้องทำประมาณ ซี สอง อะ มันถึงจะดีอะ แล้วผมอะอวยกิมจอนะครับ ก็เลยแบบอยากจะทำสัก ซี สอง ซี หนึ่ง ถ้าได้นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าอุลคิโอร่ามาหรือว่าเนลมาเนี่ย คือชีวิตไม่แบบ แบบ โอ้โฮ จบเลยอะ เออ นะครับ ก็ต้องตัดสินใจเอาดีๆนะ คือตัวละครทุกตัวเนี่ย ตั้งแต่ที่ ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ย เก่งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะ บังไคนะครับ จะเป็นในส่วนของโทชิโร่ โอ้โฮ แล้วก็จะมาเป็นไอเซนนะครับ แล้วก็จะมาเป็นอิจิมารุงินเนี่ย ทุกตัวเก่งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาน่าจะทำมาให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตัวนะครับ บางตัวอาจจะต้องปลด C สักหน่อยหนึ่ง ถ้าจะเอาแบบว่าไปเล่นแบบเป็นทีมแยก แต่บางตัวเนี่ย อย่างเช่น อิจิมารุงินเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเล่นคู่กับไอเซนเนี่ย ก็แค่ ซี ศูนย์ มันก็เพียงพอแล้วนะ มันก็ตามความอวย ตามแรงอวยของเราเลยอะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามตัวเนี้ย ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเอาแบบไม่อวยนะ อุลคิโอร่าเก็บมากที่สุดเลยนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวของเนลนะครับ ส่วนกิมจอเนี่ยจะเป็นตัวที่ อืม ในเกมเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเก่งนะครับ เออ ในเกมเนี่ยถ้า ที่ ที่ผมเล่นมานะ คือ skill มันไม่ได้แบบว่า โอ้โฮ อลังการขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าผมมองว่าถ้า ถ้าเป็นร่างปลดปล่อยของเขาเนี่ย โอ้โฮ ถือว่าน่า น่าจะเล่นสนุกอะ น่าจะคล้ายๆกับตัวของชิโออินนะครับ นี่เลย มันจะแบบ มันจะพลิ้ว มันจะไวอะ เออ คอมโบมันจะแบบ โอ้โฮ ไวอะ ผมว่า เออ นะครับ เผลอๆ ถ้าเป็นตัว skill สนามนี่คือแบบ <laughs> เออ ถ้าเป็น skill สนามนี่คือน่าจัดมากนะ เอาเล่นคู่กับตัวนี้ได้นะ เออ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสายโจมตีแหละเนาะสำหรับกิมจอ แต่ว่า อื้อฮือ ผมเบียวไง อยากให้มันเป็น skill สนามเหลือเกิน จะได้ให้มันแบบว่าเล่นกับทีมอื่นได้ด้วยไง ถ้ามันเป็นตัวโจมตีเนี่ย ถามว่ามันก็ต้องหาตัว skill สนามเพิ่มไง และไอเซนของเราเนี่ยจะเป็นตัวสนามหลักอยู่แล้วเนาะสำหรับอีกหนึ่งทีม ส่วนอีกหนึ่งทีมเนี่ยถ้าเล่นเป็นสายต่อยเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวกิมจอมาเล่นแทนชิโฮอิน แล้วชิโฮอินเนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันเป็นตัวที่ดีไง เออ แล้วก็ถ้าเราจะเอาตัว skill สนามเนี่ยก็จะเป็นโคมามุระ ซึ่งมันคนละธีมกันอะ <chuckles> กิมจอเป็นเอสปาด้า เออ อลังคา อันนี้เป็นยมทูตอะ ก็เลยแบบ มัน มันดูแบบไม่ค่อยเข้าพวกกันเนาะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเอามันเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าไอมาเนี่ย แล้วผมแบบเล่นสนุก ๆ อะ เล่นคู่กับไอเซนเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเค <chuckles> ทุกตัวอะเล่นกับไอเซนอะ เออ ไอเซนกินกับอะไรก็อร่อย ผมมองว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบเนี้ย <chuckles> เป็นเลโอเลยไหมล่ะ เออ <chuckles> ก็โอเค สิ่งสำคัญเลยเนี่ย คือตอนเนี้ยคือผมอยากจะทำอีกทีมหนึ่งเพื่อที่จะเอามาไว้เล่น เออ แต่ว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ดีเท่าไรนะ เพราะว่า การที่เราเนี่ยรอตัวใหม่แล้วเราจะเอาไปเล่นแบบทีมแยกเนี่ย มันเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไร หนึ่งเลยคือตัว support ตัว support เนี่ยมันมีแค่อุราฮาร่าที่มันแบบเก่งเว่อร์ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เรามีตัว skill สนามอย่างโทเซน อย่าง อ่ะ ตัวแรงๆ อย่างตัวของ เอ่อ ชิโฮอิน อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าอุราฮาร่าเนี่ยเป็นตัว buff ที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ ถ้ามันไม่มีตัวไหนที่แบบว่าเก่งเท่ากับอุราฮาร่าเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่เราจะทำคะแนนได้แบบเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ drop ลงไปมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีอุราฮาร่า ไอเซน แล้วจะกินคู่กับอะไรก็ ก็ตามสบาย เออ ก็คือประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ลองดู <chuckles> คือไม่รู้ว่าตู้กาชาเนี่ยมันจะวนกลับมาหรือเปล่าไง บางทีแบบ เฮ้ย เราข้ามตัวนั้นไปแล้ว แล้วแบบมันยังไม่มีวนกลับมา มันอาจจะวนกลับมานานอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีตัวเล่นไง อืม ครับ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วใบสุ่มธรรมดาเนี่ยควรที่จะเก็บไว้ไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะว่าเขาจะเอาตัวลงมาในตู้นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะสุ่มไปก่อน <chuckles> ไม่รู้ว่าสุ่มไปทำไม แต่ว่าสุ่มไปเรื่อยๆอะ เออ มีก็สุ่ม ไม่มีก็ไม่สุ่ม เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใบสุ่มหรอก เพราะว่าใบสุ่มมันก็หายากแล้วนะครับ มันก็คือแบบเน้นแต่ตู้เรทอะแหละ เออ เอาจริงๆ เนื้อเรื่องใหม่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะหาใบสุ่มไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากว่าเราจะเล่นในหมวดของตัวหอคอยนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้เนาะ อันนี้มันรียังเนี่ย ยังไม่รีเหรอ เออ เดี๋ยวผมค่อยเล่น คือช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหรอก ต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร เออ ช่วงนี้แบบติด อาร์ โอ วี ติดแบบเกมอื่นๆไง เออ ผมก็ ก็ดีเหมือนกันนะ บางทีแบบกิจกรรมมันน้อย ผมก็โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยมานั่งเล่นวันอาทิตย์ทีเดียวก็โอเคแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว เราก็เล่นในนี้ครบแล้วเนาะ อันนี้เราก็แบบไม่ค่อยอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมานั่งไถทีเดียว เพราะว่ามันก็เปิดทุกๆวัน เดี๋ยวเราก็แป๊บเดียวก็เล่นได้แล้ว แต่อันเนี้ย <chuckles> ไอเนี้ย Snap เนี่ยแหละ คือแบบผมลองเล่นแล้ว แต่ผมถ่ายรูปไม่ได้ สงสัยต้องไปเล่นในมือถือ อืม โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ งั้นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ